สีแดงครับ เดินม้าเข้าไป สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงเอาม้าหลบริมกระดาน สีขาวขยับโคน สีแดงเอาม้าเข้าป่องม้า สีขาวใช้เรือผูก สีแดงขยับขุนสีขาวก็เอาม้าขึ้นมาเช่นกัน ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวเอาม้าตีรุกคาดเรือ สีแดงขยับหลบ สีขาวกินเรือสีขาวพยายามจะถอยม้ากลับ แต่ฝั่งสีแดงก็ต้องกินม้าตัวนี้ให้ได้ สีขาวใช้เบี้ยกินเม็ด ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้าเข้ามาช่องทางเดิม ฝั่งสีแดงถอยม้าลงมาช่วย สีขาวเอาโคนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีแดงครับ ถามต่อม้า สีขาวไม่แลกครับ เดินเม็ด ฝั่งสีแดงจึงถอยม้ากลับ สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาเบี้ยกิน สีแดงกิน สีขาวเอาเม็ดเข้า ฝั่งสีแดงเอาโคนเสริม สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือมาตั้งรับ สีขาวจึงกินเข้ากลางกระดาน สีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวจึงเดินโคน ฝั่งสีแดงถอยโคนผูกม้า สีขาวเอาเรือบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับม้าผูกโคน สีแดงใช้ม้าไล่เรือ เรือขาวขยับกลับ ฝั่งสีแดงเดินม้ามาที่เดิม สีขาวเอาม้าบุกริมกระดาน ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกม้าไว้ สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงขยับม้าหลบ สีขาวโยนโคน ฝั่งสีแดงเอาโคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโคน ฝั่งสีแดงครับ ถอยม้า สีขาวเอาเรือเข้ามาอีกครั้ง สีขาวกินเบี้ย สีขาวครับผม กินม้า สีแดงใช้ขุน สีขาวกินโคน ฝั่งสีแดงหลบตาลุก สีขาวกินลุก สีแดง หลบ สีขาว รุก สีแดง หลบ สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวทิ่มรุก สีแดง หลบ สีขาวตามมารุก สีแดง หลบ สีขาวเอาเรือจับม้า ฝั่งสีแดง เอาม้ากินเบี้ย สีขาวเอาเรือกิน สีแดงกินเรือ สีขาวจึงกินม้า สีแดงขยับขุนจับม้าจับเบี้ย สีแดง สีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวกินรุก สีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวกินรุก สีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาขุนบีบ สีแดงขยับขุน สีขาวใช้เม็ดรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาขุนตาม สีแดงหลบ สีขาวเอาขุนมากัน ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงยังเดินหลบ สีขาวขยับโคน สีแดงขยับขุน โคนสีขาวบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวเดินโคน สีแดงเดินขุน สีขาวครับเดินม้ามาล็อกไว้ ฝั่งสีแดงต้องเดินกลับ สีขาวจึงใช้โคนทิ่มรุก ฝั่งสีแดงเดินหลบ สีขาวจึงถอยม้า ฝั่งสีแดงยังเดินขุน สีขาวเอาขุนบัง สีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคน สีแดงเดินขุน สีขาวขยับโคนไปกัน ฝั่งสีแดงเดินเข้ามุม สีขาวเอาขุนไปตั้งรับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้ากันพื้นที่ สีแดงเข้ามุม สีขาวขยับโคน สีแดงขยับ และสีขาวปิดเกม ลุกจน